คลิปนี้ก็อยู่กับช่างท็อป EV นะครับ เราอยู่กับจักรยานไฟฟ้า LULAE V25 นะครับ ตัวนี้เป็นน้องใหม่ 2024 นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่เข้ามาใหม่แทน V19 นะครับ ก็คือรุ่นที่ว่าผมใช้อยู่แล้วก็ไม่ขายแล้วตอนนี้ ก็ตัวนี้นะครับจะเป็น body คล้ายกับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ แต่ว่ายังมีที่ปั่นนะครับ ก็ทำให้เราสบายใจได้ว่าเราจะไม่โดนจับนะครับ แล้วก็ไม่ต้องขึ้นทะเบียนนะครับ ถามว่าทำไมถึงมีที่ปั่นนะครับ เพื่อไม่ให้โดนจับนะครับ เพราะว่า กฎหมายของประเทศไทยนะครับ ถ้าเกิดว่ามอเตอร์เกิน 500 วัตต์นะครับ แล้วก็วิ่งได้เกิน 50 กิโลเมตรจำนวนเป็นเวลา 30 นาทีนะครับ ก็จะต้องไปจดทะเบียนขอทะเบียนนะครับ ต้องมีทะเบียนถึงจะวิ่งบนถนนใหญ่ได้ แต่ถ้าในกรณีเป็นจักรยานไฟฟ้านะครับ สามารถที่จะวิ่งได้ แต่เราไม่ควรวิ่งนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเราขึ้นไปวิ่งนะครับ ก็ควรทำตามกฎจราจรนะครับ อย่าขับในเลนที่มีรถความเร็วสูงอะไรแบบนี้นะครับ ขับดีๆนะครับ เพื่อ ไม่ให้เป็นอันตรายต่อตัวเองแล้วก็ผู้อื่นนะครับ ก็รุ่นนี้ก็สบายใจได้นะครับ ว่ามันเป็นจักรยานไฟฟ้าไม่ต้องไปขึ้นทะเบียนนะครับ ไม่ต้องไปขอทะเบียนนะครับ มันเป็น ในตระกูลจักรยานครับ เพราะมีที่ปั่นนะครับ นี่ที่ปั่นอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เราจะเห็นได้ว่ามีที่ปั่นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะมีที่พักเท้าเพิ่มขึ้นมานะครับ พักเท้าตรงนี้ นี่ครับทำให้สบายขึ้นนะครับในการขับขี่พักเท้าข้างนะครับ แล้วก็ ตัวแบตเตอรี่นะครับ จะอยู่โซนหน้านะครับ แบตเตอรี่ก็จะอยู่โซนที่บนที่พักเท้านะครับ นี่ครับ อยู่โซนนี้นะครับ แล้วก็เราจะเห็นได้ว่าที่ข้างกุญแจนะครับ จะมีช่องเก็บของสามารถที่จะเก็บของได้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แล้ว ตรงนี้นะครับ ตรงที่นั่งนะครับ ใต้เบาะจะเห็นรูกุญแจนะครับ เราสามารถที่จะเปิดและมี ช่องเก็บของให้ด้วยนะครับ อันหมายความว่าเราสามารถเก็บของได้มากขึ้นนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีที่พิงหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันดีกว่า สเปคนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ กำลังมอเตอร์นะครับ 500 วัตต์นะครับ ตัวนี้ขึ้นเนินได้ 45 องศานะครับ ความเร็วยังเป็น 3 ระดับนะครับ ยางก็เป็นยางเรเดียนเหมือนเดิมนะครับ ก็คือยางที่ไม่มียางในนะครับ ไฟเลี้ยว มีไฟเลี้ยวทั้งรู้สึกว่าจะทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ เดี๋ยวดูข้างหน้าหน่อย ไฟเลี้ยว นี่ครับไฟเลี้ยว ตัวด้านหน้านะครับ ก็จะอยู่ที่ใต้รถนะครับ นี่ครับอยู่ที่ใต้บังโคลนนี่ครับไฟเลี้ยว สองข้างนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวหลังผมมีอยู่แล้วรุ่นนี้ ก็มีเหล็กข้างหลังด้วยนะครับ ไว้สำหรับเผื่อเชื่อมต่อทุกของอะไรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันต่อ นี่ครับ รับน้ำหนักได้ 200 กิโลนะครับรุ่นนี้ แล้วก็ระยะทางต่อการชาร์จนะครับก็ 40-50 กิโลเมตรนะครับ ตัวเรามาดูกำลังแบตก่อนนะครับกำลังแบตอยู่ที่ 36 โวลต์ 20 แอมป์นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบตทรงสูงนะครับ ถ้าเป็นแบตเดิมๆนี่ผมคิดว่าวิ่งได้ประมาณ 40 กิโลได้ครับ 35-40 กิโลนะครับ แบตเดิมๆ ส่วนจำนวนแบตนะครับ ตัวนี้ก็จะมี 3 ก้อนนะครับ แต่สามารถเพิ่มได้เป็น 4 ก้อนนะครับ หนึ่งล็อกเขาจะเว้นว่างไว้ให้เราสามารถที่จะซื้อแบต 12 โวลต์ 20 แอมป์นะครับ ใส่เพิ่มได้ก็จะกลายเป็นระบบ 48 โวลต์ 20 แอมป์นะครับ แล้วก็ความเร็วสูงสุดนะครับ จะอยู่ที่ 30-35 ครับ ก็ไม่ถึง 50 นะครับ ก็ไม่เกิน 50 ก็ไม่ผิดกฎหมายนะครับ ไม่ต้องไปขอทะเบียนนะครับ แต่ถ้า ใส่แบตไปเพิ่มอีก 1 ก้อน ผมคิดว่าน่าจะวิ่งได้ 50 ขึ้นนะครับ 40 ขึ้น 40-50 นะครับ แต่ไมล์รถกับไมล์ GPS มันจะไม่ตรงกันนะครับ ไมล์รถนี่มันจะอ่อนกว่าไมล์ GPS ถ้าเราจะวัดให้ชัวร์เราต้องวัดกับไมล์ GPS นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับน้องใหม่ตัว V25 นะครับ นี่ก็จะเป็นสีรถนะครับ ก็ทรงเขาก็เป็นเหมือนมอเตอร์ไซค์แล้วนะครับ เป็นเหมือนกับสกูตเตอร์รุ่นใหญ่แล้ว แต่ก็ยังมีที่ปั่นนะครับ ไม่ต้องไปขึ้นทะเบียน ข้อดีของเขาก็คือเขามีช่องว่างอยู่ที่ใต้เบาะนะครับทำให้เราสามารถที่จะ แต่งเพิ่มได้นะครับ ในกรณีถ้าเราอยากจะเพิ่มแบตนะครับ แต่ว่าถ้าจะต้องพ่วงสายเพิ่มนะครับ ตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะรองรับได้ถึง 60 โวลต์นะครับ แน่นอนเลยนะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นใหญ่แล้วนะครับ โช้คก็เป็นระบบโช้คหน้าโช้คหลังครับ นิ่มแน่นอน แต่เบรกก็ยังเป็นระบบดัมเบรกนะครับสองล้อ แล้วก็มีขาตั้งหลังมาให้ครับ แล้วก็มี ขาตั้งข้างด้วยนะครับ ขาตั้งข้าง เดี๋ยวลองดูนะครับว่าขาตั้งข้างนี้ ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นพลาสติกหรือว่าเป็นเหล็ก ก็มีขาตั้งให้2แบบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ตัว V25 นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาใส่ตะกร้ากันดูนะครับว่าราคาประมาณเท่าไหร่ครับ ผมจะเอาสีขาวแล้วกันครับ นี่ครับ ราคาก็ประมาณ 9,000 กว่าบาทนะครับ หลังใช้ส่วนลดไปนะ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับตัว V25 ครับ